ทุกการเดินทางคือความเสี่ยงตามคอมเมนต์นี้เลยนะครับ จริงๆผมชอบนะ เพราะว่าลูกค้าที่ไม่ได้คิดว่ามันคือความเสี่ยงเนี่ย ลูกค้าก็จะคาดหวังค่อนข้างเยอะนะครับ มันเป็นความเสี่ยงจริงๆ ซึ่งมันอยู่คู่กับคนเรามนุษย์เราอยู่แล้วนะครับ เขาเรียกว่าไงนะ แต่การเสี่ยงเนี่ย มันต้องมีทิศทาง มันต้องมีหลักการนะครับ เหมือนกับที่เขาบอกว่า คนจนชอบเล่นหวย คนรวยชอบเล่นหุ้น มันก็คือการเสี่ยงอย่างหนึ่งถูกปะแต่หวยเนี่ย หรือลอตเตอรี่เนี่ยฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย คุณจ่าย 80 บาท คุณได้กระดาษ1ใบ ถูกคือได้เงิน ถ้าไม่ถูกใบนั้นคือกระดาษ ทดยังไม่ได้เลย เอามาเป็นกระดาษทดยังไม่ได้เลย เพราะมันปริ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนเล่นหุ้น เป็นอันที่รู้กัน มันคือทางของคนรวย คุณเห็นตอนนี้คนที่เขาลงมา เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีหุ้นนะครับ พูดตรงๆนะครับ ส่วนใหญ่เขารวยอยู่แล้ว <laughs> คือคนรวยเนี่ย เวลามันแอดเข้าไปเนี่ย เขาก็จะสมมติต่อให้เขามีผลตอบแทนแบบ 4% 5% 7% เงินที่มันเยอะ มันเอาไปต่อ ต่อแล้วได้น้อยของเขาเนี่ย แต่มันคือมหาศาลของเราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่ใช่ทางของคนที่แบบหาเช้ากินค่ำทั่วๆไป คุณมีเงินอยู่10,000คุณมีเงินอยู่50,000คุณมีเงินอยู่100,000คุณเอาไปซื้อหุ้น หมดกับหมดกับไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือ ไม่มีทางที่ว่าคุณจะเอาเงิน10,000 50,000 100,000ไปซื้อแล้วคุณจะรวยเป็นล้าน ร้อยล้าน พันล้าน ไม่มีทาง คุณคิดได้นะครับ ย้อนกลับมาทุกการเดินทางคือความเสี่ยงใช่ครับ ถูกต้อง แต่การเสี่ยงนั้นน่ะ เราเสี่ยงยังไง เช่น คุณเสี่ยงเลือกเรียนในวิชาชีพที่มันมีความเสี่ยงสูง แต่มันก็ทำเงินได้เยอะ เช่น คุณเรียนสายการแพทย์ ซึ่งส่วนใหญ่สายการแพทย์เนี่ยเรียน6ปี ซึ่งการเรียน6ปีอ่ะโอเค เพื่อนคุณบางคนเรียน4ปีจบไปทำงานหาเงินแล้ว แต่คุณยังต้องเรียนอยู่ แล้วถ้าเกิดมันเกิดอะไรพลิกผันขึ้นมา หรือคุณเรียนไม่จบ นั่นหมายความว่าคุณกำลังเอาชีวิตทางชีวิตทิ้งนะครับ แต่โอเค ถ้าคุณเรียนจบ คุณถึงเป้าหมาย แน่นอนอย่างน้อยๆคุณได้สตังค์อยู่แล้ว คุณหาเงินได้อยู่แล้วนะครับ ย้อนกลับมาในธุรกิจทอถุงมือ คุณลงทุน คุณจ่ายเงิน เคยมีลูกค้าผมคนหนึ่งบอก ซึ่งปัจจุบันเป็นลูกค้าผมอยู่ เขาบอกว่าพี่คนเขากลัวโดนหลอก มันกลัวโดนหลอกอ่ะ เขาจ่ายเงินเขาได้เครื่องอ่ะ ที่สำคัญเขาไม่ได้แค่เครื่องนะ เขาได้คนสอน เขาได้คนแนะนำ เขาได้คนเทรนทุกอย่างเลย ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็แค่การวัดดวง หรือวันนั้นผมบอกลูกค้าว่า ถ้าคุณกลัวโดนหลอกมากๆ วิธีทางออกที่ดีที่สุด ถ้าคุณลงทุนไปแล้ว คือคุณรีบหาตลาดด้วยตัวเองครับ นั่นหมายความว่าใครจะไม่หลอกคุณไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้แหละ มันเป็นทีใครทีมัน ทีตอนที่คุณกำลังจะมาลงเนี่ย คุณก็อาจจะกลัวกังวล แต่พอคุณเริ่มทำตลาดเองแล้วเนี่ย คนที่กังวลไม่ใช่คุณแล้วครับ คือผม <laughs> เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่ทำตลาดเองคุยยาก เก่งแล้วเคี่ยว นี่คือคู่กัน เป็นเรื่องธรรมดา มันก็เป็นเรื่องสามัญทั่วๆไปนะ เหมือนเวลาคุณเข้าไปในโรงเรียนน่ะ เข้าไปวันแรกร้องไห้ เรียนหนังสือวันแรกร้องไห้ เรียนไปได้สัก2 ปี 3 ปีเริ่มเซียน ถ้าซ่าหน่อย พ่อแม่เลี้ยงปล่อยหน่อยป.5 ป.6 เป็นเจ้าของห้องแล้วครับ คุมห้องประมาณ คุณไปทำงานที่ใหม่ๆ แรกๆก็งอ ไม่กล้าเลย พอคุณไปทำได้สักพักหนึ่งโหเริ่มนินทาเจ้านายละนินทาลูกค้า ทุกอย่าง เก็บความลับบริษัท เก็บมาหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเสี่ยงเนี่ย มันมีกับทุกสาขาอาชีพ มันมีอยู่กับทุกลมหายใจของคุณ ความเสี่ยงนะครับ คุณขับรถออกจากบ้าน มันคือความเสี่ยงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทำยังไงที่จะอยู่กับความเสี่ยงแล้วประสบความสำเร็จดูนะครับ